ฮะ
ตีประตูไม่เป็น
เสนอ
ไอ้หมดตีโดนสแกนชิบหายแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง ขึ้นไปคนขึ้นไปขึ้นไปคน
พี่ผมโดนสแกนไม่ได้ไอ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 ้พี่ช่วยผมด้วยพี่
ขึ้นไปคน ขึ้นไป เออ ไอ้สัตว์เอ้ยมีของตีตีหนึ่งหาหามึง
อ้าย
เฮ้ยตาย ไม่เป็นหมอไอ้กู
มันจะเอาตัวหุ่นยนต์ผมหรือเปล่าวะ มึงอย่าเอาโซนิกกูนะเว้ยหวง สวยไอ้หนู เฮ้ย เรียบร้อย คนนี้แหละมันเล่นเข้ามือมากเลยพี่
อืม
ผมเป็นคนจำเลยเนี่ยแล้วมันเปลี่ยนคนจำยังไงวะ
อืม
จำอีกแล้วจำตลอดเลย
กด ตัวชิปไงกดชิปไง ไม่ใช่ชิปสิ เรียกอะไรวะเอาชิปถูกแล้วชุดชิปกดชิปค้าง
ชิปค้างอะไรถูกแล้วเฮ้ยมันอยู่ไหมเนี่ย
มันจะกูจะว่ามันจะไม่อยู่เอออยู่อยู่
เอา เอามันโดดไปแล้วอะเอาโดน อ้าว
ฮะ นี่เลย
อะไร
บั๊กเหรอ
บักพี่บักพี่
มัน
โอ้ยผมโจผมอยู่คนเดียวเอ้า my god
<laughs> ชิบหายแล้ว
พี่อาร์มไปไหนพี่มันผมอยู่คนเดียวพี่ โอ้
บั๊กออกมากันตรงนี้
มันบักอะไรตอนนี้มา
เอาเหี้ย
โอ้เกมออกจะดีดี แบบนี้ไม่ได้นะ ผมจะอ้าวโอเคตรงนี้
หารถ ไปหารถเดี๋ยวพี่หารถรับเออ
ได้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 ผมเก็บปืนไว้รอเลยผมเก็บปืนไว้รอเลย โอเคโอเคโอเค
เจอรถละ
ผมมันมาบักอะไรกันตอนนี้ เจอคนนี้ตายห้าตายห้องแค่นี้ จัดเลย เอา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 
โอ้ยขับจากชาวหามเลย
ก็ได้
Watch for them.
ตรงนี้เลย โว้ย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  โอ้ยนี่มันปืนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่อาร์มพี่อาร์มกำลังไปหากำลังไปหา ผมเอา
เอาหาเลย
ผมไม่มีปืนไอ้ โอ้ย sniper
เอาไม่ยิงกูทำไมเนี่ย เฮีย
ไปไหนแล้ววะ
มาช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
โอเคโอเคโอเค
Getting shot at.
เกาะแตก สวยมากเพื่อนสวยมาก โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเพิ่ง หยุดอันกันดิเฮ้ย
หลังเรามีหลังเรามีหลังเรามีหลัง
โอ้ห่างเลย
โอ้ยผมโดนยิง
Getting shot at.
ผมโดนยิง
Catching my
ผมโดนยิงเอ้ย
ยิงลวงแล้วพี่เออ
หาขวามึงก็ยิงกูข้างๆไอ้ลูกซองยัดหน้ามันเลย
สองยัดหน้ามัน
มากูมีลูกซองยัดหน้ามึงมึงตายมึงตาย ไม่เสียไปใส่หรอกว
อืมีไป
เนาะสโคปสี่กับสไนก็มี เล่นเลยแล้วกัน
พี่ใช้สไนพี่ใช้สไน
มาผมมีสโคปแล้วผมเล่นสไนมา ผมเป็นสายซุ่มกับสายโจมตีให้
เฮ้ย
ระวังนะพี่มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ย เนี่ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเคโอเค
หมดเยอะ
โดนอะไรมันน่ะพี่
กระสุนหมดเหี้ย
ถีบยังไงอะ
ต้องกดถีบถึงจะออกให้ กดตัววีอ่ะถีบ กระสุนหมดเฉยๆประเด็นนะ
ล้มล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่ง ล้มไปสองผมล้มนะพี่ผมล้มพี่ ยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันเออแล้วพี่ยิงเออ
โอ้เหี้ยเต็มหน้าฮะ
เออ เออ my god พี่
เต็มหน้าห่างเลย
ทีประตูไม่เป็น
ฮะ
ทีประตูไม่เป็น
เสนอ
ถีบตัว V ใช่ไหมพี่ตัว V นะ ไหนลองถีบประตูก่อนตัว V ถีบ ถีบ
อ่ะ
อะไรอะกัดเขี้ยวตัวเองตี
กัด ลิ้นเจ้าของกัดปากเจ้าของ
โอ้เงือดไหลตรงนั้นน่าจะมีกระเป๋านะ อ่ะ มีกระเป๋าจริงด้วยฮะ โดดเข้าหน้าเลย ไอพี่ลงไปไหนวะ อย่าเดินเล่นบอเก่งกันเลยโอ้ยผมเจอคนจริงด้วยอ้าวโอ้ย
นี่ก่อน เอาชิบหายแล้ว
เฮ้ยว้าวว้าวว้าว ไอ้ห่าเอ้ย ช่วยด่วนพี่ มันมากันโอ้ย
ยังเยอะป่ะถอยเถอะ
อุ้ย ถอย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 
เอาข้างไปเอาข้างไปเลยเอาข้างมาเอาข้างมา เอาข้างไปเลย
พี่อยู่ไหนพี่
ไปวิ่งมาวิ่งตรงไป
โอเคโอเค แล้วทางไหนเนี่ยเดินไปเรื่อยๆเลยเหรอ
เอาไปเอาตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไปเลยใช่ไหม Going to phase. โอเคพี่ Recharging my shield.
ไม่มาวะ
มันมา มันมาไหมมันมาไหม
ไม่ไม่ไม่
โอเคโอเคเรารอดแล้ว เอ้า โอ้โอ้เกือบตายแล้วกู Healing up. ยิงไม่ยั้งเลยเวยเลย โอ้มาติดตลกครับเฮ้ย
โอ้เรามากันสองคนนะเนี่ยน่ากลัวชิบหายเลย
ต้อง save ว่ะเราฟาร์มสองคนเนาะ
ใช่ใช่เราต้องเล่น safe แล้วพี่
ไปฟาร์มในบ้านดิ
ได้ลิ้นเหรอ อันนี้
เฮ้ย
โอ้ยปืนยิงได้สองครั้ง
อย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไปโอ้ย
สองคนเลย พี่สามคนพี่ สามคนระวังระวังระวัง เดี๋ยวเป็นตัวล่อให้เดี๋ยวเป็นตัวล่อให้ ยิงมันยิงมันยิงหัวมันยิงหัวมัน
ลง
สวยนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวเป็นตัวล่อให้เดี๋ยวเป็นตัวล่อให้ ระวังนะระวังนะระวังนะ ผมตายง่ายว่ะผมไม่มีเกาะ เดี๋ยวขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน
ไป
เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลงไปช่วย อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ที่เดิมแหละ
เอ้าแม่งเอ้ย ชาร์จแบตให้มันเต็มก่อนสิ ระวังนะพี่
Patching myself up.
มันอยู่ไหน
ข้างล่าง
ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน มันช่วยเพื่อนมันหรือยังอะ
ข้างล่างแหละ
มันช่วยเพื่อนอยู่ใช่ไหม
อืม
เราลุยไปเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะผมว่า ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Enemy down. Getting shot at.
เออหาเลย
ล้มตายตาย
อ้าว
One second. We got this.
ตายหมดตี้ครับตายหมดตี้เฮ้ยโดนสแกนชิบหายแล้วพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง ขึ้นไปคนขึ้นไปขึ้นไปคน
พี่ผมโดนสแกนไปไอ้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 พี่
ขึ้นไปคน
ช่วยผมด้วยพี่
ขึ้นไป เออ ไอ้สัตว์เอ้ยมีของอีตีหนึ่งฮ่าฮ่ามึง ไปเลยไปเลย
โอเคได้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  โหวงบีบ ไม่นะ
โอ้ยแบบนี้ใช้เวลาด้วย
ใช่เหรอ
อืม
ตุ๊ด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  อย่าเนาะ โอเคไปละแค่นี้แหละ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ้าอ้าอ้า
เฮ้ยตาย
อ้า
อะไรเนี่ย
ตายแบบคนโง่เลย